กินหมดหรือยัง อ่ะกินอยู่ ต้องป้อน เออเอาไปเอาไปเอาหนีไป อ๋ออ๋อ อ๋อไม่มีใครแย่งหรอกกินเลย อืม นั่นหลุดปากละ แข็งใช่ไหมต้องโดนน้ำสักหน่อยเออหมดแล้ว อืม มันแข็งไปใช่ไหมลูก หมดยังยัง กินให้หมด กินได้เป้า <laughs> ติดคอติดคอ ขยับมันออกมา อืม อืม อร่อยไหม มันกัดไม่ขาดใช่ไหม อืม ทั้งสองมือสองตีน เออกินไปทั้งอันก็จบ อีก อืม กินให้หมด เดี๋ยวอีแม่จะไปหาเต่าสีทองมาอีก กินเลย ไม่เอาแล้ว พอแล้วนะ กินให้หมดนะตรงนั้นน่ะ